สมาคมเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์หรือ พี อาร์ ซี เอส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรกาชาดออกแถลงการณ์เกี่ยวกับการโจมตีกองกำลังยึดครองของอิสราเอลในขบวนรถพยาบาล หลังจากที่มีมติของผู้ประสานงานสาธารณสุขได้ขนส่งผู้บาดเจ็บจากการรุกรานฉนวนกาซาไปยังราฟา โดยขบวนรถดังกล่าวประกอบไปด้วยรถพยาบาล ห้า คัน หลังจากนั้นมีรถพยาบาลคันหนึ่งถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธจากกองกำลังอิสราเอล ซึ่งอยู่ห่างจากทางเข้าโรงพยาบาลอันซิฟาในเมืองกาซาประมาณ สอง เมตร การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้มีพลเรือนเสียชีวิต สิบห้า ราย และบาดเจ็บอีก หกสิบ ราย ตามการรายงานของแถลงการณ์มีแพทย์จากสมาคมเสี้ยววงเดือนแดง สี่ รายเสียชีวิต และยังมีแพทย์และอาสาสมัครประมาณ ยี่สิบเอ็ด คนได้รับบาดเจ็บ ทั้งนี้องค์กรกาชาดเน้นย้ำว่าการจงใจกำหนดเป้าหมายมายังทีมแพทย์ ถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างร้ายแรง และเป็นอาชญากรรมสงคราม นอกจากนี้ทางกาชาดยังได้เรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศเข้ามาแทรกแซงอย่างเร่งด่วน เพื่อสร้างแรงกดดันต่อการยึดอำนาจเพื่อประกันการคุ้มครองพลเรือนสถานพยาบาลและทีมแพทย์อีกด้วย